สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ พฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับจังหวะนี้ก็ช่วงเปิดหมากครับขึ้นม้าซ้ายครับวันนี้เป็นม้าซ้ายนะครับ ปูเบี้ยขึ้นไปนะครับ เราอยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ ถ้าเราจะโหลดนะครับก็ทางทาง Play Store เลยนะครับ พิมพ์คำว่ามาประลองหมากรุกไทยนะครับจังหวะนี้เราทิ่มริมนะครับทิ่มริม นะครับ ปูสามไปแล้วทิ่มริมเพื่อเอาเปรียบหน้าเบี้ยนะครับอ่าทิ่มใส่โคนครับเอากับเราหรือเปล่าถอยนะครับถอยก็เสริมโคนขึ้นไปทาง ตรงกลางกระดานนะครับจังหวะนี้เรากินตัดนะครับ กินตัดเพื่อให้เบี้ยเป็นฟันหลอนะครับขยับเรือมาหนึ่งตานะครับ เราจะทิ่มใส่เม็ดนะครับทำให้เม็ดเม็ดนี่เสียตำแหน่งนะครับอ่าจังหวะนี้ทิ่มใส่กันไปเลยครับ จังหวะต่อไปขึ้นโคนครับทางขวานะครับ เราจะเอาขุนไปเก็บทางขวา พยายามหาที่ปลอดภัยนะครับให้แก่แม่ทัพนะครับ ขุนก็คือแม่ทัพนะครับถ้าแม่ทัพตายนะครับ เกมนี้เราก็แพ้นะครับ เรือมาประกบคู่ก็ขึ้นขุนครับเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ สีดำขยับขุนแล้วก็ขยับม้าออกครับ เราจะเอาเม็ดนะครับขึ้นไปยืนแท่นนะครับ เม็ดขึ้นไปครับ แท่นที่ตำแหน่งงองูนะครับงองูสี่นะครับ ขยับขุนก็ทิ่มใส่โคนต่อยโคนไปหนึ่งทีนะครับ เอาเรือมาผูกโคนไว้นะครับ ทำท่าจะซ้อนเรือนะครับเอาม้าขึ้นไปอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ในตำแหน่งม้าซ้ายนะครับ จังหวะต่อไปก็เป็นตาของสีดำนะครับเดินนะครับ เกมนี้ก็เป็นม้าขวานะครับปะทะกับม้าซ้ายนะครับอ่า การแปรขบวนนะครับ ทีแรกเราก็ เม็ดเราอยู่ข้างล่างนะครับเราก็ทำให้เม็ดเราเนี่ยสามารถขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับเอาโยนโคนมาให้เม็ดนะครับ ถ้าเรากินนะครับสีดำก็จะได้เบี้ยคู่ที่สวยงามนะครับ จังหวะนี้เราเอาไงดีครับ เขาขายโคนนะครับขายโคน อืม น่าคิดนะครับตำแหน่งนี้ก็ระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับนะครับ เอาโคน โคนกินขึ้นไปนะครับ อืมเอาม้ากินดีกว่าครับเอาม้ากิน ขายม้าให้เลยครับไม่ซื้อครับ จังหวะนี้ก็ เอาโคนกินขึ้นไปครับ ที่เราต้องใช้ม้ากินเพราะอนาคตม้าเราจะขาดนะครับอ่าเอาเรือกินขึ้นไป ซ้อนเรือนะครับ อืมซ้อนเรือเราซ้อนบ้างนะครับ ก็คงไม่ต้องเล่นเรือกันแล้วนะครับ ถ้าเป็นในทรงลักษณะแบบนี้นะครับ แลกเรือไป กินมากินกลับไม่คงเอาม้าขึ้นไปยืนคู่สวยๆนะครับ ทีนี้เราก็มีม้าสองตัวนะครับ คู่ต่อสู้มีม้าตัวเดียวก็เท่ากับม้าเราสู้สู้เม็ดนะครับ เริ่มเป็นต่อนิดหน่อยนะครับถอยม้ากลับมานะครับ มาตั้งทรงนะครับกันขาม้าก็เสริมโคนขึ้นไป จังหวะต่อไปก็สีดำเดินนะครับ แอปนี้ก็เป็นหมากรุกออนไลน์นะครับ เราจะเล่นกับ เอ ไอ ก็ได้นะครับแต่เล่นออนไลน์จะสนุกกว่านะครับ สีดำถอนเม็ดมาขยับขุนขึ้นไปครับ ค่อยๆดันตัวหมากครับตอนนี้เราได้ตำแหน่ง หน้าเบี้ยนะครับเบี้ยเราก็สูงนะครับโคนของสีดำไม่ได้ใช้หนึ่งตัวอ้าได้ยินไก่ก้าฟ้าพูดหรือเปล่านะครับหมุนโคนมาจะเอามาใช้งานนะครับ ขยับขุนขึ้นโคน เราต้องหาตำแหน่ง อืม กินไปเลยครับสองหนึ่งครับนะครับ ตอนนี้ก็มีเบี้ยสองตัวนะครับสู้กับเม็ดนะครับ ก็เอาเบี้ยปูขึ้นไปเป็นเบี้ยคู่ แม้นเกมจะตันครับลุกไปหนึ่งที ขยับขุนขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการพยายามบีบนะครับบีบหมาก เม็ดทิ่มไล่ม้าก็ต้องคงต้องถอยกลับนะครับ ถอยกลับแล้วหาตำแหน่งให้ม้าใหม่นะครับ หมุนครับนะครับ ก็จังหวะนี้เราลุกเอาเบี้ยลุกไปก่อนหนึ่งทีได้นะครับเอาเบี้ยลุกไป ทีนี้เราก็หมุนม้านะครับ หมุนม้ามายืนตำแหน่ง ตำแหน่งกอไก่สี่นะครับ ให้เป็นตำแหน่งที่สวยงามนะครับเพื่อว่าเราจะส่ง ส่งเบี้ยไปลุกนะครับอ่ะหมุนม้าครับ หมุนอีกครับ ต่อไปก็ขึ้นไปอยู่หลังขุนนะครับสีดำจะเดินอะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้สีดำอ้าวหมุนขยายเม็ดมาจะเอาโคนมาต่อก็เอาม้าขึ้นไปครับ ไปผูกโคนในตัวนะครับ จุดมุ่งหมายนะครับเราจะไปยืนที่ตากอไก่สี่นะครับ หงายเบี้ยครับ เอาขุนมาก็เอาม้าไปยืนไปกันก่อนนะครับ มาต่อต่อไม่เอาครับไม่เอาครับเอาโคนดันขึ้นไปนะครับถ้าแรกต้องแลกกับม้านะครับ ตอนนี้เราก็ค่อยๆนะครับ คืบคานครับกระดึบกระดึบเข้าไปนะครับเป็นหมากบกนะครับไม่มีเรือนะครับ จะมีภาคเอาขุนขึ้นไปครับนะครับ ต่อ อืมเหมือนเป็นไฟบังคับเลยนะครับ ไม่เอาได้ไหม กินไปเลยครับ เอาเบี้ยรุกไปหนึ่งที จังหวะนี้ก็หมุนม้านะครับหมุนม้ามากัน กันไม่ให้ม้าของสีดำมาลงนะครับ ขยับเบี้ยมานะครับ ค่อยๆกระชับพื้นที่นะครับพยายามไม่ให้ม้านะครับของสีดำได้ได้หลุดออกมานะครับ ถ้าหลุดออกมาเราต้องระแวงระวังเยอะมากนะครับเพราะเบี้ยที่ตำแหน่งชอช้างสี่จะขาดนะครับ ม้าถอยกลับก็เอาเบี้ยหงายนะครับลุกไปหนึ่งทีนะครับต่อยไปหนึ่งครั้งนะครับ ทีเดียวไม่เจ็บนะครับขุนดำถอย เอาม้าขยับไปครับ ไปคุมพื้นที่นะครับ เดี๋ยวม้าก็จะออกมาเอาเบี้ยหงายเข้าไปอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ก็เห็นจะเห็นได้นะครับว่าการบีบหมากนะครับขยับขุนเข้าไป ตอนนี้ก็ไม่ให้ม้าออกนะครับคู่ต่อสู้ก็ไม่รู้จะเดินอะไรนะครับขยับเม็ด มันเสียจังหวะนะครับขยับขุนอีกทีหนึ่ง ไม่ขยับเม็ดแล้วนะครับอืม ก็คงต้องหมุนม้าอีกครับ หมุนม้าเป็นม้าหมุนนะครับ เกมนี้ก็ต้องใช้วิทยายุทธสุอารุกนะครับ อ๋อคู่ต่อสู้จะกินเบี้ยนะครับกินเบี้ยริมกินเบี้ยตัว น่ะกินแล้วนะครับ จับเบี้ยเข้ามาครับ ก็ยอมเสียไปตัวนึงครับแลกเม็ดก็โอเคครับพอได้นะครับ ขยับเบี้ยหงายมานะครับ ขยับขุนมาก็หมุนม้าครับหมุนม้าไปเรื่อยๆนะครับ ม้าตัวนี้ก็กันกันม้าของสีดำด้วยนะครับอ่า จังหวะนี้ ขยับขุนลงมานะครับ เราจะเล่นงานม้าก่อนนะครับ คือจริงๆก็เอาเบี้ยไปบีบกินเบี้ยได้นะครับแต่ว่า เราต้องการจัดการนะครับอ่า ม้าตัวนี้คือเป็นอุปสรรคมากมายนะครับ จังหวะนี้ก็ขยับ ขุนเข้าไปครับ อืม ขยับขุนเข้าไปเขาจะเอาม้าหนีนะครับ หนีแล้วกินเบี้ยครับโอเคครับจังหวะนี้ก็กินเบี้ยไปครับ อย่างน้อยก็ได้ตัวนึงก็โอเคนะครับก็มีเบี้ยสี่ตัวนะครับ มามาจับเบี้ยก็หมุนไปครับหมุนไปกินเบี้ยฟรีลุกก็ขยับ ขยับไม่ให้ติดตาลุกนะครับ จังหวะนี้ก็กินเบี้ยฟรีครับนะครับขยับขุนเข้าไปนะครับ ไล่ม้าหนึ่งทีนะครับ ขยับเบี้ย จังหวะนี้ก็หมุนหมุนเบี้ยไปก่อนนะครับ ม้าพยายามจะออก เดี๋ยวดักกินม้าซะเลยเอาเบี้ยมาก่อนครับ จังหวะนี้ขยับม้านะครับ จะไปลงที่ขอไข่ ขอไข่สามครับในอนาคตครับโดนลุกก็ขยับขุนก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็หงายเบี้ยครับนะครับ ขยับม้ามาก็ขยับเบี้ยมาครับไม่ให้รุกนะครับ มาจับกินเบี้ยเราอีกแล้ว เอาเบี้ยไปไล่ม้าครับ ขยับม้าไปครับ กันขาม้านะครับไม่ให้ม้าได้เดินนะครับก็จังหวะนี้ก็เอาเบี้ยไปล็อกก่อนนะครับ เบี้ยตัวล่างนะครับ เอาม้าหมุนม้ามาก่อน อืมจังหวะนี้เอาเบี้ยไปล็อกครับ ขยับขุนหนึ่งทีนะครับ หมุนม้านะครับ จังหวะนี้ก็เอาลุกไปหนึ่งทีนะครับ ลุกไปหนึ่งทีอ่าม้าไปกันนะครับ คู่ต่อสู้ขยับม้านะครับ ขยับม้าแล้วก็ ขยับขุนเข้าไปครับ คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็คงไม่รอดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ